สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับจะเป็นการแนะนำนะครับ Template นะครับ Template ของโปรแกรม PowerPoint เพื่อเอามาใช้งานกันแบบฟรีๆ นะครับ เดี๋ยวให้ดูก่อนนะครับ อันนี้เป็น Template ที่ ผมไปโหลดมาแบบฟรีๆนะครับ เว็บไซต์เขาแจกให้นะครับ ซึ่งเราสามารถนำมาเปลี่ยนแปลงข้อมูลนะครับ เปลี่ยนแปลงข้อมูลนะครับ ไม่ว่าจะเป็นภาพเป็น ตัวอักษรนะครับ ทำได้เลยนะครับ เปลี่ยนแปลงได้เลยนะครับ ตารางก็มี ครับ ซึ่งแต่ละ Template นะครับ ก็จะมีจำนวนหน้าไม่เท่ากันนะครับ อันนี้ผมโหลดมามี ยี่สิบ หน้านะครับ ก็สามารถนำมาใช้ นะครับ สร้างสรรค์งานของเรานะครับ ได้สะดวกเลยนะครับ ไม่ต้อง ทำเองนะครับ มีให้แล้ว นะครับ จะมีอยู่ สอง เว็บนะครับ ที่จะแนะนำนะครับ เว็บแรกนะครับ เดี๋ยวไปดูเว็บแรก เว็บแรกชื่อว่า เนี่ยครับ Canva นะครับ ก็คือ Slide Canva นะครับ เดี๋ยวลิงก์นะครับ ลิงก์โหลดของเว็บนี้ เดี๋ยวจะวางไว้นะครับ วางไว้ใต้ ใต้คลิปวิดีโอนะครับ ตรงกดเพิ่มเพิ่มเติมนะครับ ก็จะมีอยู่ข้างล่างวิดีโอ เดี๋ยววางลิงก์ไว้ให้ หรือไม่ก็กดเข้าไปที่ Google นะครับ แล้วก็พิมพ์ slide canva dot com นะครับ แล้วก็เลือก Template PowerPoint นะครับ แบบฟรีนะครับ อันนี้เป็น เว็บแรกที่แนะนำนะครับ พอเราเข้ามาแล้วนะครับ กดตามลิงก์ที่วางไว้ให้นะครับ กดเข้ามาก็จะมีหน้าตาของ Template PowerPoint เยอะแยะเลยนะครับ เนี่ยครับ เราสามารถเลือกเอาได้เลยว่าเราจะเอาแบบไหนนะครับ ซึ่งทางเว็บนะครับ เนี่ยครับ ถ้าเราหน้าแรกไม่ไม่พอใจแล้วก็กดดูหน้าต่อไปนะครับ ก็จะมีเยอะมากให้เราเลือก นะครับ ก็จะมีหลายๆเรื่องนะครับ เขาจะทำมา เอาไว้ให้เราเลือกหลายเรื่องเลยนะครับ แล้วแต่เราความสะดวกของเราเราอยากได้แบบไหนแล้วก็กดโหลดอ่าทีนี้มาดูวิธีการกดโหลดนะครับ สมมุติว่า สมมุติว่าผมจะเอา Template นะสมมติว่าผมจะเอา Template ของ ตัวไหนดี อ่ะเป็นตัวนี้นะครับ สมมติว่าจะเอา Template ของ ตัวนี้เราก็กดเข้าไปเลยนะครับ กดคลิกเข้าไปเลย นะนะครับ มาดู เขาก็จะมีแสดงตัวอย่างให้เราดูนะครับ เนี่ยครับ ทีนี้นะครับเลื่อนมาจะมีตรงนี้นะครับ เขียนว่า download as PowerPoint template นะครับ ก็จะมีอยู่ สอง อย่างก็คือครับมี use as Google Slide Theme นะครับ ก็คือนำไปใช้ได้ สอง อย่างนะครับ ทีนี้เราจะกดของ PowerPoint นะครับ แล้วก็กดตรงนี้เลยนะครับ ดาวน์โหลด พอเรากดดาวน์โหลดปุ๊บนะนะครับ ก็จะมาแล้วนะครับ การดาวน์โหลดนะครับ จะอยู่ข้างล่างตรงนี้นะครับ การดาวน์โหลด เรียบร้อยครับ พอดาวน์โหลดเสร็จอ่ะเรามาลองเปิดดูกัน พอดาวน์โหลดเสร็จก็มาเปิดดู รอสักครู่นะครับ นี่ครับมาแล้วนะครับ เราตรงนี้จะขึ้นให้เราเปิดการใช้ใช้งานการแก้ไขนะครับ เรียบร้อย นี่ครับ ก็จะมีเทมเพลตสวยๆนะครับ อันนี้มีทั้งหมด เดี๋ยวเลื่อนดูว่ามีกี่หน้า อันนี้มีอยู่ สามสิบเอ็ด หน้านะครับ เราก็มาสามารถใช้ได้เลยนะครับ เนี่ยครับ ก็จะมีให้เราสามารถแก้ไขนะครับ เลือกใช้ได้ตามสะดวกของเราเลยนะครับ อันนี้คือเว็บนะครับ Slide Carnival นะครับ อ่ะ ต่อไปอีกเว็บหนึ่งนะครับ อีกเว็บหนึ่งที่อยากแนะนำนะครับ ภูมิใจนำเสนอคือเว็บนี้นะครับ all p t t dot com นะครับ เว็บนี้มีลักษณะคล้ายๆกันนะครับ เนี่ยครับ จะขึ้นคำว่าฟรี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 นะครับ อันไหนที่ฟรีเรากดฟรีได้เลยนะครับ กดโหลดได้เลย เหมือนกันก็จะมีแต่ละหน้าให้เราเลือกนะครับ ครับ อันนี้ก็จะเหมือนละเอียดหน่อยนะครับสมมติว่าเอาเรื่องนี้นะครับ เอาเทมเพลตของตัวนี้นะเราก็กดเข้าไปอพอเรากดเข้าไปเลื่อนลงมาดูนะครับ เขาก็จะมีเทมเพลตตัวอย่างให้เราดูนะครับ จะมีตัวอย่างว่ามีกี่หน้านะครับ อันนี้หน้า หนึ่ง ถึงหน้า สิบสอง ก็จะเป็นประมาณนี้อันนี้ สิบสาม ถึง ยี่สิบสี่ นะครับ ยี่สิบห้า ถึง สามสิบหก สามสิบเจ็ด ถึง สี่สิบแปด อันนี้มีมี สี่สิบแปด หน้า จากนั้นเลื่อนมาข้างล่างเนี่ยครับ จะมีให้เรากดโหลดก็คือ click here to download this P T T template นะครับ แล้วก็กดเลยนะครับ กดเข้าไปเลย นี่ครับ มันก็จะเริ่มโหลดแล้วนะพอโหลดเสร็จอ่ามาดู กดเปิด กดเปิดดูนะครับ PowerPoint Template ที่เราเลือกเมื่อกี้นะครับ นี่มาแล้วครับ เปิดการแก้ไขการใช้งาน สวยงามนะครับ เราสามารถแก้ไขได้เลยนะครับ นี่นะครับเราก็ประยุกต์ใช้นะครับนำมาประยุกต์ใช้ในงานของเรา อันนี้คือทั้งสองเว็บไซต์นะครับ ทั้งสองเว็บไซต์ คือเว็บไซต์แรกชื่อว่า Canva นะครับ Slide Canva นะครับ และเว็บที่สองชื่อว่า allptt dot com นะครับ all p t allppt dot com นะครับสองเว็บไซต์นี้นะครับ เป็นเว็บไซต์ที่แจกเทมเพลต PowerPoint นะครับ แบบฟรีเลยนะครับ ฟรี ฟรี ฟรีจริงๆนะครับ ลองเข้าไปใช้งานดูนะครับ พอดีเจอมาก็นำมาแนะนำมานำเสนอนะครับ นี่ครับ ฟรี เทมเพลตแจกฟรีนะครับ โอเค คลิปนี้นะครับก็ขอจบการแนะนำเพียงเท่านี้นะครับ ถูกใจหรือชอบใจยังไง หรืออยากให้เราทำคลิปต่อไปนะครับ ก็ช่วยกดนะครับ กด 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 Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วย หรือช่วยกดแชร์ให้หน่อยก็ดีนะครับ จะเป็นพระคุณอย่างมากนะครับ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปดีๆมาให้ชมต่อนะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณครับ สวัสดีครับ